บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ได้แสดง วิธีปฏิบัติ ประกอบอธิจิต จิตยิ่ง คือสมาธิ ตาม ที่ตรัสสอนไว้ ในวิตักกสันฐานสูตรโดยลำดับ เมื่อ สรุปโดยหัวข้อ ก็คือ ให้พิจารณาดูจิต ของตน ว่า กำลัง กำหนด ใส่ใจถึงนิมิต คือเครื่องกำหนดหมายอันใด อยู่ อกุศลวิตก ความตรึกนึกคิดทั้งหลายอันเป็นอกุศล อาศัยฉันทะ ความพอใจ ด้วยอำนาจแห่งราคะบ้าง อาศัยโทสะความโกรธบ้าง อาศัยโมหะความหลงบ้าง ก็ให้ กำหนดใส่ใจถึงนิมิตอื่น คือเครื่องกำหนดของจิตอันอื่น อันอาศัยกุศล ก็คือ พิจารณา หากรรมฐานข้อใดข้อหนึ่งมากำหนดนั่นเอง เช่น กำหนดพิจารณาในกาย เวทนาจิตธรรม อันเป็นสติปัฏฐาน เพื่อให้พักจาก นิมิตคือเครื่องกำหนด ซึ่งก่อให้เกิดอกุศลวิตกทั้งหลายดังกล่าวแล้ว ถ้าหากว่า อกุศลวิตกยังไม่สงบ เพราะยังไม่สามารถจะพรากจิต จากนิมิตคือเครื่องกำหนดอันเป็นที่ตั้งแห่งอกุศล ที่กำหนดมาเดิมได้ ก็ให้ใช้วิธีที่สอง คือพิจารณาโทษ ของ อกุศลวิตกเหล่านั้น ว่าเป็น ความนึกนึกคิดที่เป็นอกุศล มีโทษ ทำให้จิต เศร้าหมอง ไม่ได้สมาธิไม่ได้ปัญญา พิจารณาไปว่ามีโทษอย่างนี้อย่างนี้ ตามแต่ จะใช้ สติปัญญาพิจารณาไป ถ้าหากว่า อกุศลวิตกทั้งหลายยังไม่สงบลงได้ ก็ให้มาใช้วิธีที่สาม คือ ไม่ระลึกนึกถึง ไม่ใส่ใจถึง ก็หากว่า ใช้วิธีที่สามนี้ ยังไม่ได้ผล คือยังไม่สามารถจะสงบอกุศลวิตกได้ ก็ให้มาใช้วิธีที่สี่ คือ กำหนดพิจารณา ถึงสันฐานคือสวดทรง ของการปรุง วิตกคือความตรึกนึกคิดต่างๆนั้น โดยพิจารณา จับ สาวเข้าไปหาต้น ว่า อกุศลวิตกเหล่านั้น จิตใจปรุงอยู่อย่างนี้อย่างนี้ และ ติดต่อมา โดยสาวขึ้นไป ว่ามีต้นเดิม มาจากเรื่องอะไร จึงได้ มีความวิตกนึกคิด เป็นอกุศล ติดต่อกัน มา จนถึง ปัจจุบัน ไม่สามารถจะระงับได้ เพราะว่า ได้ติดอยู่ในจิตใจ ส่วนกรรมฐาน ที่กำหนด ปฏิบัติ เช่นการกำหนดพิจารณาใน สติปัฏฐานทั้งสี่ หรือแม้ข้อใดข้อหนึ่งในสติปัฏฐานทั้งสี่เช่นอานาปานสติสติกำหนดลมหายใจเข้าออก แต่ว่า กรรมฐานก็ไม่สามารถจะแทรก อกุศลวิตกทั้งหลาย ที่ยังติดอยู่ในจิตได้ จึงพิจารณา ดู ตัวของความวิตกนึกคิดอันเป็นกุศลนั้น ว่าคิดอะไรคิดอย่างไรอยู่ในปัจจุบัน และสืบมาจากเรื่องอะไรที่เป็นเบื้องต้น ซึ่งทั้งสี่ประการนี้ ได้กล่าวอธิบายมาแล้ว แต่ว่าในข้อสี่นี้ คือการจับพิจารณาดูตัววิตกความนึกคิดอันเป็นกุศล ที่ยังพลุ่งพล่านอยู่ในจิตใจ ยังไม่สามารถจะสลัดออกไปได้ กรรมฐานที่ตั้งไว้ ก็ยังไม่แทรกซึมเข้าไปได้ พิจารณาจับดูตัวของ ความตรึกนึกคิดอันเป็นกุศลเหล่านั้น ย้อนขึ้นไปหาต้นเดิม พระอาจารย์ ได้อุปมา โดยเรื่องกระต่ายตื่นตูม โดยที่มีเรื่องเล่าว่า กระต่าย กำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะตูม ผลมะตูมหล่นลงมา ข้างหู มีเสียงดัง กระต่ายนั้น ได้ยินเสียงมะตูมหล่น ดังตูมลงมา ก็ตกใจ คิดว่าแผ่นดินถล่ม จึงได้วิ่งหนี ออกไปทันที พบสัตว์ทั้งหลายในระหว่างทาง ก็บอกว่าแผ่นดินถล่ม ตนจึงได้วิ่งหนี สัตว์ทั้งหลาย ก็วิ่งตามกันไปเป็นพรวนเพื่อจะหนีแผ่นดินถล่ม จนถึง กระบวนสัตว์ป่าที่วิ่งไปนั่นไปพบราชสีห์ ซึ่งเป็นเจ้าของสัตว์ป่า ที่ท่านแสดงไว้ว่า เป็นราชสีห์โพธิสัตว์ เห็นบรรดาสัตว์วิ่งกันมาเป็นพรวน จึงได้ไต่ถาม สัตว์ทั้งหลายเห็นราชสีห์ก็หยุดล้อม และกระต่ายก็รายงานราชสีห์ว่าแผ่นดินถล่ม ราชสีห์ จึงถามว่าแผ่นดินถล่มที่ไหน ให้กระต่ายพาไป เพื่อจะไปสำรวจดู กระต่ายนั่น แม้จะกลัวอย่างที่สุด แต่ก็ยังกลัวราชสีห์มากกว่า จึงจำต้องนำราชสีห์ เดินกลับไป ยังต้นมะตูม ที่ตนนอนอยู่ เมื่อไปถึงก็ชี้ว่า ตนได้นอนอยู่ใต้ต้นมะตูม ก็ได้ยินเสียงแผ่นดินถล่ม ราชสีห์จึงไปกรวดดู ตรงที่กระต่ายนอน ก็เห็นผลมะตูม ตกอยู่ที่ตรงนั้น จึงได้รู้ได้ปัญญาว่า ผลมะตูมนี้เอง ที่หล่นลงมาจากต้น มากระทบพื้น เป็นเสียงดังขึ้น ทำให้กระต่ายตกใจ ราชสีห์จึงได้ชี้แจง เหตุผลดังกล่าวนั้น ให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ที่วิ่งตามกระต่ายกันไปเป็นพรวนนั้นฟัง ก็เห็นจริงตามที่ราชสีห์ได้ชี้แจง ก็พากันหายตกใจกลัว ตาม เรื่องที่เล่านี้ ก็เป็นเครื่องแสดงถึง อกุศลวิตกที่บังเกิดขึ้นแก่กระต่าย พอได้ยินเสียงตูม ก็คิดว่าแผ่นดินถล่ม โดยกำหนดเสียงดังอันนั้น ว่าเป็นเสียงแผ่นดินถล่ม เป็นความคิดเอาเองโดยไม่ได้พิจารณา อันนี้แหละที่เป็นตัวอย่างของอกุศลวิตก ความตรึกและคิดอันเป็นอกุศล ที่อาศัยโมหะคือความหลง เพราะไม่ได้พิจารณา ให้รอบคอบ ความคิด จึงได้เตลิดไปว่าเป็นดินถล่ม แล้วก็พาให้สัตว์ทั้งหลาย พลอยเชื่อว่าเป็นดินถล่ม วิ่งตามมาไปเป็นพรวน ครั้นไปพบราชสีห์ที่มีปัญญา จึงได้ชี้แจงให้ทราบเหตุผล วิตกของกระต่าย และของสัตว์ทั้งหลายจึงหายไป ดังนี้ก็คือ เป็นวิธีใช้ปัญญาพร้อมทั้งสติ จับพิจารณาดูอกุศลวิตกของตน ที่ยังไม่สามารถจะสงบได้ จับตัวอกุศลวิตกนั้นมาตรวจตราดูว่าคิดอะไร คิดอย่างไร เนื่องมาจากเหตุอะไร สาวไปสาวไปจนพบต้น เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะทำให้อกุศลวิตกดังกล่าวนี้สงบลงได้ การจับพิจารณาดังนี้เป็นประโยชน์ แก้จิตที่ไม่สงบ ให้สงบได้ และบางที ก็ต้องแก้กันนาน เพราะว่า เมื่อแก้เรื่องนี้ โดยการจับสาวไปหาต้นเหตุว่ามาจากอะไรแล้ว การพบต้นเหตุแล้ว ความวิตกนั้นก็สงบ แต่ก็ไปวิตกเรื่องอื่นอีก ก็จับสอบสวนเรื่องอื่นนั้นอีก เรื่องนั้นก็สงบ ก็เกิดวิตกเรื่องอื่นขึ้นอีก ก็จับสอบสวน วิตกนั้นก็สงบ ก็เกิดเรื่องอื่นขึ้นอีกก็จับสอบสวน บางคราวต้องจับสอบสวนกันอย่างนี้ ไปหลายเรื่องหลายราว จนจิตไม่มีที่ที่จะวิตกไป ในอารมณ์ที่เก็บเอาไว้ กรรมฐานที่ตั้งกำหนด ก็เป็นไปได้ เพราะจิตนี้ไวมาก เช่นบางที นั่งกำหนดพิจารณา ในกรรมฐานข้ออานาปานสติ อันเป็นข้อแรกของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตพอจะได้สมาธิ ก็มีเสียงคนเดิน มากระทบหู จิตก็ออกไปทันที แป๊บเดียวเท่านั้น จิตวิ่งพล่านไปหลายเรื่องหลายราว ก็ต้องใช้สติ นำจิตเข้ามาจับพิจารณาสอบสวนดู ว่า จิตหลุดออกไปคิดในเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่ง เรื่องนี้เรื่องที่สองเรื่องนั้นเรื่องที่สามเรื่องโน้น ต่อกันไป เมื่อสอบสวนดังนี้แล้ว จิตก็จะสงบ กลับมาตั้งกำหนดในกรรมฐานที่ตั้งไว้ได้ใหม่ เพราะฉะนั้น ท่านจึงยกเอาเรื่องกระต่ายตื่นตูมนี้ขึ้นมา เป็นตัวอย่าง ให้เห็นวิตกของจิต ที่อาศัยโมหะคือความหลง ว่าคิดไปใหญ่โต มากมาย แต่เมื่อจับสอบสวนจริงๆแล้ว ก็จะพบต้นเหตุ เมื่อพบต้นเหตุแล้วว่าเป็นความหลงไหลไป จิตก็จะสงบลงได้ นี่เป็นอธิบายในข้อที่สี่ แต่ว่า แม้ใช้ข้อที่สี่นี้ ยังไม่สงบ ก็ตรัสสอนให้ใช้ข้อที่ห้าอันเป็นข้อสุดท้าย คือใช้ บังคับทางร่างกาย ได้แก่ กดฟันด้วยฟัน ดุนเพดานในปากด้วยลิ้น เป็นการ บีบบังคับ บีบคั้นจิต เมื่อใช้วิธีนี้ ก็จะทำให้จิตหยุดวิตกได้ อันนับเป็นข้อที่ห้า จิตก็จะเดินไปสู่ครองของกรรมฐาน ที่ตั้งเอาไว้ ผู้ที่ปฏิบัติ ไปตามวิธี ประกอบอธิจิตคือจิตยิ่ง อันได้แก่สมาธิ ตามที่ตรัสสอนไว้นี้ พระองค์ได้ทรงแสดงว่า ทำให้เป็นผู้ที่ชำนาญ ในกระบวนของวิตก คือความตรึกนึกคิด ปรารถนา จะวิตกคือตรึกนึกคิดเรื่องอันใด ก็จะวิตกตรึกนึกคิดเรื่องอันนั้นได้ ไม่ปรารถนา จะวิตกคือตรึกนึกคิดเรื่องอันใด ก็จะหยุดวิตกคือความตรึกนึกคิดเรื่องอันนั้นได้ และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว กรรมฐานก็จะ ตั้งมั่น จะเจริญ คือว่า จิตก็จะ หยุด ตั้งมั่น จะหยุดสงบ จะเป็นจิตที่มีอารมณ์เป็นอันเดียว ตั้งเป็นสมาธิได้ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะตัดตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยากได้ จะทำลายสังโยชน์ คือความผูกจิต หรือกิเลสที่เป็นเครื่องผูกพันจิตได้ จะทำที่สุดทุกข์ได้ เพราะบรรลุ ความรู้ความเห็นในมานะ ความสำคัญตัว และจะตัดมานะคือความสำคัญตัวได้ อันตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก สัญญชน์ คือความผูกใจ หรือเครื่องผูกใจ และมานะ คือความสำคัญตัว นี้เอง ซึ่งเป็นเครื่อง ดึงให้จิต วิตก คือตรึกนึกคิด ไปในทางเป็นอกุศลทั้งหลาย อาศัยฉันทราคะ ความติดใจด้วยอำนาจของความพอใจบ้าง อาศัยโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองบ้าง อาศัยโมหะคือความหลงไหลบ้าง ฉะนั้น เมื่อ ยังตัด ตัณหาไม่ได้ ยังทำลายสัญญชน์คือเครื่องผูกใจไม่ได้ ยังรู้ยังเห็นและตัดมานะคือความสำคัญ ตัว ไม่ได้ จิตก็ ย่อมจะยังวิตกคือตรึกนึกคิดไปในอกุศลทั้งหลาย การจะทำกรรมฐาน ก็ไม่สามารถ ที่จะทำได้สะดวก กรรมฐานจะไม่ก้าวหน้า จิตจะไม่สงบ จิตจะไม่ตั้งมั่น จิตจะไม่มีอารมณ์เป็นอันเดียว จิตไม่เป็นสมาธิ และเมื่อไม่ได้สมาธิก็ไม่ได้ปัญญา อันเป็นเครื่องตัดกิเลส เพราะการที่จะตัดกิเลสได้นั้นต้องตัดด้วยปัญญา อันสืบมาจากสมาธิ คือจะต้องพิจารณา ด้วยวิปัสสนาปัญญา อาศัยจิตที่เป็นสมาธินั้น พิจารณา ขันธ์ห้า ย่อลงเป็นนามรูป ว่าเป็นอนิจจะไม่เที่ยง อย่างนี้อย่างนี้ เป็นทุกขะ ตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้อย่างนี้ เป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตน อย่างนี้อย่างนี้ น้อมจิตที่เป็นสมาธิคือสงบแล้วไปพิจารณาตรวจตรา ให้เห็นอนิจจะเห็นทุกขะเห็นอนัตตา เปลี่ยนจากสัญญา คือความกำหนดหมายหรือความจำหมาย มาเป็นตัวปัญญา เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะตัดตัณหา จะทำลายสัญญาคือเครื่องผูกหรือความผูกใจ จะเห็นมานะจะตัดมานะคือความสำคัญตน ทำ ทุกข์ให้สิ้นสุดได้ อันมานะคือความสำคัญตนนี้ ที่เป็นอย่างละเอียด ก็ได้แก่อัตมิมานะ ความสำคัญหมายว่าเรามีเราเป็น คือมีเรา เป็นการสร้างอัตตาตัวตนขึ้น เมื่อสร้างอัตตาตัวตนขึ้นว่าเรามีเราเป็น ก็สร้าง ของเราขึ้น เป็นวันอันว่ามีเรามีของเรา นี่เป็นตัวมานะเป็นอย่างละเอียด เมื่อมีมานะอย่างละเอียดดังนี้ ก็ย่อมมีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ต้องการจะได้นั่นได้นี่ มา ปรนปรือตัวเรา ต้องการจะให้ตัวเรา เป็นนั่นเป็นนี่ไปต่างๆซึ่ง ล้วนแต่ประกอบไปด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ ในสัจจะที่เป็นตัวจริง เมื่ออันที่จริงนั่น ล้วนเป็นมานะคือความสำคัญตัว ตัวมานะนี่เองเป็นผู้สร้าง ตัวเรา ของเราขึ้นมา และอวิชชานั่นเองก็เป็นตัวสร้างมานะขึ้น อวิชชาจึงเป็นต้นเดิม เมื่อเกิดมานะขึ้นก็เกิดตัณหา และเกิดสัญญาคือความผูกใจ ในอารมณ์ทั้งหลาย ที่มาประสบพบผ่าน ทางตาหูจมูกลิ้นกายในมนะคือใจ ก็เป็นสัญญาเกิดผูกพันขึ้นในใจ ผูกพันอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ และในธรรมะคือเรื่องราวต่างๆประมวลลงว่า มาเป็นตัวเราเป็นของเรานี้เอง แล้วก็เสริมตัวเราและของเรานี้ให้ใหญ่โตขึ้น ตัณหาก็ใหญ่โตขึ้น สัญญาก็ ใหญ่โตขึ้น และเมื่อบรรดากิเลสเหล่านี้ใหญ่โตขึ้นก็เพิ่มอวิชชาคือความไม่รู้ ให้แน่นขึ้น เพราะฉะนั้น จึงก่อให้เกิดอกุศลวิตกต่างๆที่อาศัยฉันทราคะบ้างอาศัยโทสะคือความโกรธแค้นขัดเคืองบ้างอาศัยโมหะคือความหลงบ้าง แล้วก็วิตกไปเป็นแบบกระต่ายตื่นตูมนั้น ในเรื่องราวทั้งหลาย ด้วยอำนาจแห่งโมหะคือความหลง อยู่เป็นอันมาก ฉะนั้น การปฏิบัติทางสมาธิทางปัญญา จึงเป็นการทำยาก ต่อเมื่อ มาอาศัย วิธีปฏิบัติธรรมที่จิตจิตยิ่งคือสมาธิ เพื่อปัญญา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ทั้งห้าประการนี้ ก็จะทำให้สามารถ ทำจิต ให้สงบได้ จากวิตกที่เป็นอกุศลทั้งหลาย ทำจิตให้ ตั้งสงบ ทำจิตให้มีอารมณ์เป็นอันเดียวได้ เป็นสมาธิได้ แล้วก็สามารถจะน้อมจิตที่เป็นสมาธินั้นไปเพื่อรู้อันเป็นตัวปัญญาได้ อันเป็นเครื่องตัด ตัณหา ทำลายสัญญา ทำทุกข์ให้สิ้นสุดได้ เพราะบรรลุ ความรู้ความเห็น รู้จักตัวมานะ และตัดมานะคือความสำคัญตัว ทำลายอวิชชาได้ในที่สุด เพราะฉะนั้น วิธีปฏิบัติทั้งห้าประการนี้ จึงเป็นวิธีปฏิบัติ ที่เป็นประโยชน์มาก สำหรับ ผู้ปฏิบัติ ธรรมที่จิตคือสมาธิเพื่อปัญญาทั้งหลาย พึงใช้วิธีทั้งห้าประการนี้ ในการปฏิบัติธรรมจิตของตนให้เป็นสมาธิเพื่อปัญญา ก็สามารถจะทำสมาธิได้ สามารถจะน้อมจิตไปเพื่อปัญญาได้ ต่อไปนี้ ก็ให้ตั้งใจตั้งความสงบสืบต่อไป